สวัสดีวัยรุ่นที่ชอบออกกำลังกายทุกคนนะครับ ผม Teepafit ครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยฝนก็ตกค่อนข้างหนักนะครับผมผมก็เลยแบบว่าออกไปวิ่งไม่ได้นะครับผมผมก็เลยหาของเล่นสักชิ้นหนึ่งนะครับ มาเล่นที่บ้านนะครับผมก็แบบเปิดแอปดูเล่นๆเออมันราคาถูกดี ผมก็เลยสั่งมาเลยนะครับผมมันก็เป็นกล่องประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ กล่องเท่านี้มันก็ไม่ได้กว้างมากนะครับผมเป็นอะไรเนี่ยเราไปดูกันเลยนะครับผมไปแกะกล่องกันเลย โอเคครับเพื่อนๆผมก็แกะออกมาแล้วนะครับผมใน อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะเป็น เหมือนลู่เดินนะครับผมไม่ถึงกับลู่วิ่งไหมเดี๋ยวเราต้องมาทดสอบกันดูนะครับผมแล้วก็ มีนี่ อุปกรณ์นะครับไม่รู้มันโฟกัสไหมครับมีรีโมท มีไขควงมีคู่มือแล้วก็มีเจล ไว้หล่อลื่นนะครับเอ้ยไม่ใช่น้ำมันหล่อลื่นครับผมเออตรงนี้นะครับผมก็ให้มาแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ลองมาใช้กันเลยดู <laughs> มาใช้ดูกันเลยนะครับโอเค หล่อเล่นนะครับผม โอ้ยเครื่องถึงกับกรี๊ดเลยนะครับเมื่อกี้ โอเค เอ่อ อ๋อต้องต้องเปิดตรงนี้ใช่ไหมสงสัย เดี๋ยวมันออฟอยู่ อืม เอ้า กลายเป็นปิดโอเคเมื่อกี้มันเปิดอยู่นะครับผมเมื่อกี้ผม โอเคก็จะร้องตีดออกมานะครับผม โอเคนี้ครับก็รีโมทนะครับผม ก็จะมีปุ่มอ่าเราเล่นไปพร้อมกันกับเพื่อนๆเลยนะครับผมก็เพิ่งได้มาอ่า มีปุ่ม on off ปุ่ม off โอเคแล้วก็เปิดแล้วก็ปุ่ม ปุ่ม start ปุ่ม speed ปุ่ม stop โอเค เรามาลองเล่นกันดูเลย ผมก็ อืมพอดีไม่ได้ใส่รองเท้านะครับอยู่ในห้องนอน แต่ว่า เอาไว้เดินชิวๆเดินแบบว่าให้ heart rate อยู่โซนสองอะไรประมาณนี้นะครับ burn ไขมัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ๋อความเร็วหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมลองเพิ่ม speed ดู เอ๊ะ อ๋อต้องชี้ไปที่มันนะครับไม่งั้นมันไม่ทำงานนะครับ อ๋อ แล้วก็ ลองกดตัวเลขดูนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นความเร็วหรือเปล่า อ๋อเป็นความเร็วอันนี้ ลองดูซิว่าความเร็ว เป็นอันนี้ความเร็วที่มีก็คือความเร็วหก อืม เฮ้ยก็วิ่งได้อยู่นะครับผมอาจจะเป็นการวิ่งเหยาะๆนะครับผม โอเค โอเคถอยเดี๋ยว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  อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับผม อืม โอ้ ก็ใช้งานง่ายนะครับผม แต่ว่าคือมันต้อง เท่าที่ผมดูรีวิวมาอีกทีมันก็ ดูรีวิวที่ผมซื้อในในแอปนะครับเขาบอกว่า มันต้องขึ้นอยู่กับรีโมทถ้าไม่มีรีโมทก็บังคับอันอื่นไม่ได้ แต่ผมลอง speed หกใช่ไหม speed หก ในนี้ speed หกมันเร็วสุดถ้าเกิดผมเพิ่มเพิ่มอีกได้ไหมอ๋อเต็มที่ได้แค่หกนะครับผม ปรับเป็นสองก่อน โอเคครับ ก็ โดยรวมนะครับผมเท่าที่ผมทดสอบนะครับ ไอ้ลู่วิ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้กว้างมากนะครับมันเหมาะกับ เอาไว้สำหรับคนที่อยู่ในห้องแคบๆนะครับผม ไปลองวิ่งดูสิผมลองวิ่งเดี๋ยวผมลองวิ่งดูนะครับว่ามัน แบบเสียงดังไหมนะครับ Stop. Wow. โอเค ก็ได้หยุดเว้ย Stop Stop โอเคต้องกดซ้ำนะครับผม โอเคครับผมเมื่อกี้ผมก็ทดสอบเสร็จแล้วนะครับผมก็ประมาณว่า อันนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือมันไม่ได้แบบวิ่งแบบจริงจังนะมันวิ่งสำหรับแบบว่าเออแบบวันไหนฝนตกแล้วไปวิ่งไม่ได้ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับผมประมาณชั่วโมงเอ้ยผมว่า ผมอาจจะวิ่งวิ่งน้อยนะครับผมอาจจะวิ่งครึ่งชั่วโมงก็พอแหละสำหรับวิ่งเหยาะๆนะครับผมแต่ว่าแบบถ้าวิ่งจริงจังเนี่ยตัวนี้อาจจะยังยังตอบโจทย์ไปได้นะครับผมก็คือมันยังปรับความชันไม่ได้แล้วก็เรื่องของอ่าความนิ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะสู้ในส่วนของคนที่แบบเล่นจริงจังแบบลู่วิ่งจริงจังไม่ได้นะครับผมตรงนี้ก็เป็นไว้แบบ ไว้สำหรับติดคอนโดติดบ้านหรือว่าแบบสำหรับ คนที่แบบอ่ วิ่งชิวๆอะครับผมตามนั้นนะครับผมแล้วก็ ความเร็วก็ได้แค่หกเองนะครับ <laughs> ปรับเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่มีรีโมทก็แบบ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมก็คือจะปรับแบบแมนนวลนิ้วมือจิ้มจิ้มบนเครื่องเลยก็ไม่ได้นะครับผมต้องอาศัยรีโมทเท่านั้นนะครับผมก็ลองถามร้านเขาดูเขาบอกว่าเออต้อง ต้องสำหรับ ต้องไปซ่อมเท่านั้นอะเอออืมได้ผมก็วันนี้เนี่ยผมขอไปวิ่งก่อนนะครับผมไว้ผมมีของเล่นใหม่ๆเนี่ยผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเออต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นสนับสนุนอะไรนะครับผมผมอยากรีวิวเล่นๆของผมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็แบบเพิ่งได้ของมาแล้วแบบเออเปิดพร้อมเพื่อนๆเลยแล้วก็มาเรียนรู้พร้อมกันนะครับผมไว้ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผมใครไม่ฟิตเดี๋ยวตีพาฟิตเองครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายถ่ายเอง <laughs>